นี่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  นี่
อืม
นี่ที่ไงนี่กดใช่ไหม
อืม
อ่า อ่าเนี่ย เนี่ยแบบนี้ใช่ไหม นี่นิ้วนี้อยู่หลังนิ้วชี้กดตั้งไงนิ้วชี้ใหญ่กดเออนิ้วนิ้วกลางใหญ่กดเกกันใช่ไหม
อืม
อย่างเนี้ย แต่ว่าถ้ารวงนี้เนี่ยแบบนี้แต่นี่มันสั้นเองอืมถึงบอกว่าเรามาก้าวปั๊บเราพรุดเลยแบบนี้เห็นไหม
อืม
เนี่ยดึงดึงมา ตรงที่ก้าโคนมันก่อนออกมานี่มันมันโน่มันโน่โคนเลย เดี๋ยวมันจะถึงถ้าว่าถ้าว่าตัดร่วงกันมันจะสั้น ตรงอะไรตรงนี้ใช่ไหม อืมเป็นไง อันนี้กูจำนานนั่นก็เกี่ยวโกยอ่ะ
อืม
อืม เป็นไงหักคอ ถึงบีไปตรงนี้แน่นออกมาแต่อย่ามุนเดี๋ยวมันกาดออกมา
อืม
เราต้องมุนใกล้มาเรื่อยใกล้มาเรื่อยมันเนี่ย เนี่ยเป็นไง เนี่ยถึงหักคอ เนี่ยมันเนี่ย อันนั้นคอเลยครับ ทำเลย นี่เนี่ยวันนี้นะคุณตกกะมันไม่เปียกเลยอ่ะ